ทำไมต้องเป็น INK ONE ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ จากการใช้จริงของผมมาแล้วถือว่าดีมากนะผม แต่วันนี้เราจะมาแกะกล่อง unbox ให้ดูใหม่ๆกันเลยนะครับ ไปแกะไปพร้อมกันเลยนะผม แพ็กเกจโคตรดี ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าตัวเก่าแบบมากนะครับผมตั้งแต่แพ็กเกจเลยนะครับ นี่เปิดมาก็เจอกระเป๋าแบบนี้ ในกระเป๋าเฟิบนี่นะครับผมมีคู่มือนะครับ นี่คู่มือแล้วผมแล้วก็สายชาร์จแบตกับ O-ring นะผมตัวเครื่องนะผมตอนนี้ดีไซน์เปลี่ยนไปเยอะเลยนะผมไม่เหมือนตัวเก่าเลยนะครับน้ำหนักค่อนข้างดีนะผมแต่ว่าจะหนักกว่าตัวเก่านิดหน่อยนะผม นี่ระบบคลิกดีกว่าเดิมแบบว่ามากนะผมตัวเก่านะใครที่เป็นเจ้าของอยู่แล้วก็จะรู้ว่าค่อนข้างที่จะปรับ stroke ยากนะผมเพราะว่ามันจะแข็งนะผมอันนี้จะนิ่มกว่าเยอะเลยนะผมตัวปรับเข็มก็ด้านล่างนี้นะผมจับ stroke ไว้นะครับก็คือ นี่คลิก นุ่มมากนะผมง่ายกว่าของเดิมเยอะกว่าหลายเท่านะผมนี่ครับผมสถานะประมาณนี้นะเดี๋ยว insert ให้ดูอีกทีเฮ้ย โคตร เชี่ยวโคตรเจ๋งอะหน้าจอก็จะมีบอกเวลานะเซตค่าที่ทำงานของเรานะผมว่าเราทำงานไปกี่ชั่วโมงไปกี่นาทีแล้วนะครับตอนนี้เปิดเครื่องอยู่นะเสียงโคตรเงียบ ถือว่า ถือว่าดีกว่าตัวเก่าทุกอย่างนะผมแล้วก็จากที่ผมใช้จริงกับการทำงานแล้วก็ค่อนข้างจะดีกว่าตัวเก่าหลายอย่างเลยเพราะว่าเขาน่าจะพัฒนาขึ้นมานะที่สังเกตได้ชัดๆก็คือนุ่มกว่าเดิมแน่นอนนะผมใครที่เคยมี INK ONE Saber ตัวแรกนะยังไงก็คือกระแทกหนักๆตะกุยตะกุยตัวนี้ก็จะคือจะแบบนุ่มๆหน่อยนะผมคือแบรนด์แท้ส่วนใหญ่ที่ตัวละ สามสี่ หมื่นก็จะ feel นี้เลยนะผมนี่ทำไมต้องเลือก INK ONE ตัวใหม่นะผมสำหรับคลิปนี้ตอบโจทย์นะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากนะผมตอนนี้หาซื้อยากด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกร้านจะมีจำหน่ายนะสำหรับใครที่สนใจนะผมแบตไร้สายสองก้อนแบบนี้นะผมมาทั้งเซตทั้งกล่องแบบนี้นะครับผมจากราคาปกติอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เราลดกันไปเลยโหดๆนะผมเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะผมถ้าเกิดมาซื้อที่หลังเราไม่ใช่ราคานี้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมฟังให้ชัดเหลือเพียง หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกดสั่งซื้อยังไงเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะผมคลิกลิงก์และทักข้อความเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยครับผมแค่นี้ลุย
ใช้ดีอยู่วะเนี่ย
อืมดีกว่าตัวเก่าจริงๆอ่ะ